วันนี้เรามาเป็นเด็กวัดหนึ่งวันนะ โอ้ยถึงแล้ว ธรรมชาติมากชอบอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุดอยเกิ้งนะคะ มาทำบุญเนาะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบริเวณ วัดพระธาตุดอยเกิ้งนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่เรามาบ่อยค่ะ เรามาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ที่วัด วัดนี้ เราจะพาทุกคนไป ถวาย ถวายสังฆทานถวายของนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ นี่เราทำบุญมาถวาย ของให้ ของที่วัดพระธาตุดอยเกิ้งนะคะ พระครูบาบุญศรีเนาะ อาชาริเยปมาเทนะ
จาริเย ปมาเทนะ
ทวาระเยอะกตังสาธุโน
ทวาระเย ธรรมตุมัง
ภันเต
มหาโวธรรมตุเหตุเนสมุตตังธรรมมะพันเต
ขมามะภันเต
อันนี้ใช่แล้วใช่ไหม ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินะเปตนะอุปกัปปติพลัง
ค่ะวันนี้จะพาไปลงครัวนะคะ เตรียมใส่บาตรค่ะ ใช่ ป้าใส่บาตรที่ไหน ยืนตรงไหน
ตู้บอลนี่กี่เยอะเนี่ย
ใส่บาตรนะคะ
ยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวาจัน
ตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ วิวาทนาสีลิสนิจังวุธ ปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
วันนี้เรามาเป็นเด็กวัดหนึ่งวันนะ นี่ ที่วันนี้เขากินมังสวิรัติทั้งหมดนะคะ อืม อืม อร่อย โชว์อาหารโชว์อาหาร นี่นะคะคืออาหาร กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ ต้มยำเผ็ดเผา ลองไปไหนต่อ
อืม
ยังไงต่อ
ไปครัวไม่หา
อาหารเนี่ยเหรอ
อืม เออไปซื้อพ่อแล้วไปซื้อข้าวไปกินข้าว
กินเสร็จแล้วเราจะไปทำความสะอาดกันต่อนะคะ ขึ้นวัดทั้งทีก็ต้องมา ช่วย ดูแลวัดหน่อย ที่ล้างถ้วยนะวันนี้เราล้าง มาล้างถ้วย กินเสร็จแล้วก็ต้องล้างเองนะจ๊ะ อูน้ำเย็นมากเลยค่ะทุกคน สดชื่นอ่ะรู้สึกดี จ้า โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เรากินเสร็จแล้ว พร้อมเดินทางต่อ กินเสร็จแล้วก็เก็บครัวนะคะเก็บครัว แมวแมว แล้วก็จะมา ถ่ายบรรยากาศแบบยอดดอยข้างบนนะคะพระธาตุที่อยู่ข้างบนเราจะพาทุกคนขึ้นไปนะจ๊ะ นี่คือทางขึ้นนะ ทางขึ้นไปพระธาตุนะ ตอนที่เรามาเนี่ยทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นทางขึ้นแบบชัดๆเพราะว่า ปกติเราถ่ายใช่ไหมเวลาเราลงคลิปตอนเราลงคลิปแบบจะส่วนใหญ่จะเป็นคลิปแบบคนเยอะแต่ว่าวันนี้คือไม่มีคนนะคะ ไม่ใช่ช่วงแบบ ช่วงงานเนาะงานพิธีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นช่วงที่แบบ ไม่มีงานก็จะเงียบสงบอย่างนี้ค่ะ ไปค่ะ let's go ก็อยากจะบอกสำหรับคนที่ไม่ออกกำลังกายนะคะ ก็ถ้าขึ้นมาก็จะเหนื่อยหน่อย ไม่ดีนะคะ ไม่ดี เราต้องออกกำลังกายบ้าง อากาศดีมากค่ะทุกคน หอมกลิ่นธรรมชาติ ไปค่ะ เหลืออีกไม่ไกลแล้ว โอ้จะถึงละ โอ้ยถึงแล้ว ถ้าเป็นช่วงก่อนนี่คือน้ำเต็ม ไปค่ะ เราจะพาทุกคนมาดูวิหารข้างในนะคะ อืม เงียบสงบมากเลยที่นี่ ลงไปที่ วิหารกัน นี่ทุกคนดูสิ ตรงนี้วิวสวยอ่ะ ข้างบนก็สวยข้างล่างว่า เออ ธรรมชาติมากชอบอ่ะ เปิดเลยจ้า อันนี้คือในวิหารนะคะ นี่นะ ถ้าเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะเห็นพระใหญ่อยู่ตรงนั้นที่สร้างนะคะ ที่เราเคยถ่ายไว้เนาะ แล้วก็ ทุกคนเห็นภูเขาใช่ไหมคะที่มันเป็นหนึ่งลูกอะตรงนั้นอะเขาเรียกว่าม่อนสองนะคะม่อนอรหันต์ซึ่ง ถ้ามีเวลาเนี่ยเราจะมาถ่ายที่ม่อนอรหันต์นะคะให้ทุกคนเห็น อีกทีว่าข้างบนนั้นเป็นยังไงแล้วก็ ตรงนี้แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะคะเป็นภูเขาลูกที่สามนะคะตรงนั้นทุกคนเห็นไหมอย่างเงี้ย มีเจดีย์ออกมานิดนึงอ่ะอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะเขาเรียกว่าม่อนนักครานะคะเป็นม่อนสามนะถ้าอยู่พระธาตุนะคะจะเห็นพระใหญ่สวยมาก นี่นะคะนี่คือพระวิหารพุทธเมตตานะคะซึ่ง นี่ ก็ นี่ไงพระพุทธเมตตาจากพระยาชมพูบดี นี่นะคะเดี๋ยว ก็ ทำความสะอาดเช็ดถูกันก่อน มาวัดทั้งทีก็ต้องเป็น ทำตัวให้เป็นประโยชน์นะคะ นี่พ่อเรานะคะกำลังทำความสะอาดอยู่ เป็นไงคะพ่อเหนื่อยไหม
ใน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 
เหนื่อย เพื่อบุญค่ะพ่อเพื่อบุญเราทำความสะอาดค่ะแล้วก็จะช่วยเน้นน้อยทำเหมือนกัน แม่กล้องดีแล้วไหมอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวหมด
นี่เป็นวิหารที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ อืมตอนนี้กำลังเช็ดพระพุทธรูปเลยนะคะพ่อเรา ก็อยากจะบอกทุกคนว่า พ่อเราชอบ เช็ดพระเป็นประจำนะคะเวลาอยู่อยู่อยู่บ้านก็จะทำความสะอาดพุทธรูปพอมาวัดที่นี่ก็มาทำความสะอาดพุทธรูปอีกนะคะซึ่งซึ่ง พ่อเรารักที่จะรักการทำความสะอาดมากค่ะ จะบอกว่าผิวพรรณพ่อเราดีมากนะคะอาจจะเป็นเพราะบุญกุศลที่ในการทำพระพุทธรูปเอ๊ะทำความสะอาดก็ได้อืม เราต้องทำแบบพ่อนะคะทุกคน แจ๋วแจ๋ว ค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาที่วัดดอยเกิ้งนะ ให้ทุกคนเห็นวิวแบบไม่มีผู้คนนะคะ ว่าเงียบสงบแค่ไหนก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปเดินออกมาดูนอกวัดกันนะ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าวัดนะคะ เราจะเห็นพระใหญ่อยู่ตรงหลังเราด้วย สาธุ วิวดีมากเลยวัดพระธาตุดอยเกิ้งนะคะ นี่คือหน้าวัดนะคะเนี่ย อันนี้ตรงหน้าวัดเลย ก็จะมีหน้าวัดอีกก็คือทางเข้าวัดนะคะ จะมีสิงห์ตัวใหญ่ๆสองตัวอยู่ตรงนั้น
Baby, only you.